สวัสดีครับ ผมภูมิอิสรภาพนะครับ จากช่อง Money Hero เรามาร่วมกันสร้างสังคมนักลงทุนคุณภาพ ไปพร้อมๆกันกับช่อง Money Hero นะครับ กลับเข้ามาสู่รายการของผม The Stock ค้นฟ้าหาหุ้นเด้ง รายการที่นำทุกท่านไปเจาะลึกหาหุ้นนอกกระแส หุ้นช้างเผือกตัวต่อไปที่ทำให้ท่านได้กำไรเป็นเด้งๆนะครับ The Stock นะครับมาถึง EP ที่ 24 แล้วนะครับ EP นี้เนี่ยเป็น EP ที่ครบรอบ 1 ปีของรายการผมเลยนะ ดังนั้นผมเชื่อว่าเพื่อนๆอ่ะรู้จักการลงทุนของหุ้นเด้งผมเรียบร้อยแล้วนะว่ามันเป็นการลงทุนเพื่อชีวิตที่มันดีขึ้น เพราะเราตั้งใจที่จะลงทุนระยะยาว และอยู่กับมันเป็นระยะเวลานานเหมือนที่เราเป็นเจ้าของกิจการนะครับ ดังนั้นผมเชื่อว่าเพื่อนๆอ่ะมีพื้นฐานตรงนี้มามากพอแล้ว ดังนั้นผมคิดว่าไม่ควรจะปิดชื่อหุ้นแล้วนะครับ เพื่อให้เพื่อนๆอ่ะได้นำข้อมูลของผมอ่ะ ไม่ใช่ไปลอก แต่ไปทำการศึกษาต่อว่าเฮ้ยผมมีแนวคิดในการลงทุนอย่างไร แล้วหุ้นตัวเนี้ยมันน่าสนใจในการลงทุนจริงหรือไม่ อันเนี้ยเป็นจุดประสงค์หลักของรายการ The Stock เลยนะครับ ดังนั้นเนี่ยผมก็จะนำเสนอของผมนี่แหละว่าเฮ้ยรูปแบบการลงทุนหุ้นนอกกระแสของผม หรือหุ้นเด้งของผมเป็นแบบนี้ และอยากให้เพื่อนๆนะครับได้นำความรู้ที่ได้ของผมเนี่ยไปปรับใช้ และลองศึกษาดูว่าเฮ้ยมันมีหุ้นแบบนี้หรือเปล่านะครับ แต่ The Stock ใน EP นี้นะครับน่าสนใจมากเลยนะ เป็น EP ที่ 24 นะครับ ครบรอบ 1 ปีของ The Stock เลย ชื่อหุ้นนะครับ NetBay หลายๆ คนอาจจะงงนะว่าหุ้นตัวนี้เฮ้ยเขาทำอะไรกันเกี่ยวกับรัฐบาลหรืออะไรไหม วันนี้จะได้รู้จักกันอย่างถ่องแท้แน่นอนนะครับ โดยชื่อตอนนะครับ ผมให้ชื่อตอนนะ เป็นผู้เก็บเงิน 5 บาท 10 บาทเลยนะ จนได้เป็นล้าน เฮ้ย นี่น่าสนใจมากเลยนะ คือธุรกิจเขาเลย เขาเก็บเงิน 5 บาท 10 บาทไปเรื่อยๆเรื่อยๆ จนเขาสามารถทำเงินได้เป็นล้านเลย อยากให้เพื่อนๆได้ลองติดตามนะครับว่าหุ้นนอกกระแสตัวนี้มีดียังไงนะครับ เรามาดูที่กิจการของเขาเลยดีกว่า กิจการนะครับเขาบอกเลยนะว่าธุรกิจเขาเนี่ย เป็นผู้คิดค้นด้วยนะ สร้างสรรค์และพัฒนา digital business technology platform คือสร้างแพลตฟอร์ม เฮ้ยโหในประเทศไทยมีหุ้นแบบนี้ด้วยนะ ในการทำธุรกรรมทางอิเล็กทรอนิกส์ ผมคิดว่าหุ้นที่เป็นแพลตฟอร์มในประเทศไทยมีไม่กี่ตัวหรอก หนึ่งในนั้นก็คือ NetBay นะครับ และนำเสนอผลิตภัณฑ์นั้นแก่ผู้ใช้ในรูปแบบเขาเรียกว่า SaaS เดี๋ยวลองไปดูนะว่ามันแปลว่ายังไงนะครับ อย่างครบวงจร โดยระหว่างภาคธุรกิจกับภาครัฐ หรือระหว่างภาคธุรกิจกับภาคธุรกิจนะครับ และระหว่างภาคเอกชนและประชาชนหรือผู้บริโภคผู้ฟังดูก็งงนะ ว่าเขาทำธุรกิจอะไรเดี๋ยว เราไปเจาะลึกกันว่าเขาทำอะไรแบบง่ายๆนะครับ โดยธุรกิจนี้นะครับ ผมบอกเลยนะมันเป็นเทรนด์อนาคตหลายๆคนอาจจะเฮ้ยมันเทรนด์อนาคตจริงเหรอใช่ เทรนด์อนาคตที่ผมว่าก็คือ paperless ความหมายก็คือไม่ต้องใช้กระดาษ <laughs> หลายคนก็แบบเฮ้ยตอนนี้ยังไป ถ่ายเอกสารบัตรประจำตัวประชาชนอยู่เลยเฮ้ยแต่อันนี้คือเทรนด์อนาคตจริงๆนะคือการลดใช้กระดาษแล้วใช้แพลตฟอร์มอ่ะช่วยเหลือนะครับเรามาดูกันนะครับว่า NetBay เนี่ยเขามีรายได้จากอะไรหลายๆคนอาจจะยังแบบเข้าใจนะว่าเขามีรายได้จากรัฐบาลหรือรายได้จากรัฐอันนี้ไม่ใช่นะรายได้เขาอ่ะมาจากภาคเอกชนนะครับแล้วก็เป็นรายได้เขาเรียกว่าเป็น recurring income ก็คือมีรายได้แบบนี้เรื่อยๆเรื่อยๆคนที่ใช้แพลตฟอร์มเขาจะรู้สึกชอบแล้วก็อยากใช้อีกเพราะมันง่ายและมันถูกด้วยอันนี้คือตรงจุดนี้นะครับและที่สำคัญนะเขาคิดเงินนะเป็น transaction ก็คือคิดเงินเป็นแบบเขาเรียกว่าไง transaction ก็คือแบบเป็นครั้ง ต่อครั้งเนี่ยไม่แพงครั้งละ5บาทบ้าง10บาทบ้าง15บาทบ้าง อันนี้คือจุดเด่นของเขาเลยนะครับที่สำคัญนะครับ NetBay เนี่ยทำให้ทุกอย่างมันง่ายขึ้น สังเกตดูนะถ้าเกิดว่าเราจะทำธุรกิจหนึ่งอย่างเนี่ยเอานำเข้าส่งออกก็แล้วกันถ้าเกิดผมมีโรงงานที่จะส่งออกไปต่างประเทศนะ มันไม่ได้ง่ายแค่ส่งเราแบบมีของแล้วก็ส่งออกไปต่างประเทศนะขั้นตอนต่างๆมันมีมากมายเหลือเกินทั้งขั้นตอนเกี่ยวกับเรื่องการขนส่งเอ่ยการประกันเอ่ยศุลกากรเอ่ยภาษีโอ้ยุ่งวุ่นวายมากเลยครับดังที่เห็นเนี่ยว่ามันไม่ง่ายเลยนะครับ NetBay นี่แหละจะเป็นตัวที่ทำให้ช่วยกิจการเหล่านั้นน่ะดีขึ้นและง่ายขึ้นเอาเรายกตัวอย่างนะถ้าเกิดผมอะส่งของไปต่างประเทศเป็นโรงงานขายโมเดลอยากจะส่งโมเดลไปต่างประเทศ <laughs> ความชอบส่วนตัว ส่งไปต่างประเทศ ลองคิดดูนะ เวลาผมจะนำโมเดลส่งไปต่างประเทศผมก็ต้อง นำของเนี่ยไปถ้าเกิดเป็นแบบดั้งเดิมนะนำของเนี่ย ขึ้นรถขนของไปที่ท่าเรือทำเอกสารอะไรต่างๆมากมายต่อแถวต่อคิวกันมาก่อนก็ส่งไปก่อนมาหลังก็ส่งหลังโอ้กว่าจะเสร็จนี่วุ่นวายมากแต่ถ้าเกิดว่าเราใช้ NetBay นะครับเราจะคีย์ข้อมูลตรงนี้เลยคีย์ข้อมูลอยู่ที่บ้านตั๊กแต๊กเข้าไปในแพลตฟอร์มของเขาแล้วพอไปถึงท่าเรือเราก็ยื่นเอกสารตรงนี้ให้ศุลกากรหรือให้ที่เขาอยู่ตรงที่ท่าเรือเนี่ยเขาก็จะมีข้อมูลอ๋อโอเคข้อมูลทุกอย่างคีย์เข้ามาที่ระบบผ่านเรียบร้อยแล้วคุณก็เอา ของของคุณเนี่ยไปขึ้นเรือที่ตู้คอนเทนเนอร์หมายเลขนี้หมายเลขนี้ได้เลยคือมันง่ายและมันก็รวดเร็วด้วยอันนี้คือจุดเด่นของ NetBay เลยนะครับเพราะว่าเขาเนี่ยเป็นตัวที่เชื่อมระบบที่มันวุ่นวายอ่ะให้มันง่าย อย่างที่บอกอะครับปัญหาเกี่ยวกับโลกการค้าขายเนี่ย โอ้ถ้าเกิดว่าเราจะไปสร้างแพลตฟอร์มเองนะสมมุติว่าผมทำร้าน ผลิตโมเดลอย่างที่ผมบอกอะถ้าผมจะผมทำเองเลยก็ได้ มันวุ่นวายมาก คือต้องสร้างแพลตฟอร์มอะไรต่างๆ มันยุ่งยากวุ่นวาย แล้วก็แพงด้วย เอาเวลาพวกนี้ไปยุ่งกับกิจการของเรา แล้วก็มาใช้ผลิตภัณฑ์ของ NetBay ดีกว่า คุ้มค่ากว่า แล้วก็ประหยัดเวลากว่า แล้วก็ถูกด้วย อันนี้คือสิ่งที่เขาเนี่ยมีจุดเด่นตรงจุดนี้เลยนะครับ และสิ่งต่อมานะครับ NetBay เนี่ยจะเป็นผู้ช่วยในการเปลี่ยนข้อมูลที่เป็นกระดาษต่างๆอ่ะที่เราเวลาเราส่งของนำเข้าส่งออกอะไรต่างๆ ตอนนี้ NetBay เขาจะเด่นด้านนี้นะ เรื่องนำเข้าส่งออกแต่ในปีนี้มันจะมีอย่างอื่นมาแล้วด้วยเดี๋ยวผมมาอธิบายให้ฟังกัน เดี๋ยวเรามาคุยกันดั้งเดิมก่อนเขาจะเด่นเรื่องการนำเข้าส่งออก ดังนั้นน่ะ เวลานำเข้าส่งออกมันจะมีกระดาษเอกสารอะไรต่างๆ เยอะแยะมากมาย วุ่นวายมากทั้งคนส่งด้วยนะ แล้วก็คนตรวจด้วยคนรับด้วย ดังนั้นน่ะ NetBay เนี่ยจะเป็นคนที่เขาช่วยเปลี่ยนกระดาษต่างๆ ให้เป็นข้อมูล Data ที่แบบมาตรฐานแล้วก็เช็คง่ายตรวจสอบง่าย แล้วก็มันรวดเร็วด้วย อันนี้คือจุดเด่นของเขาเลย อันนี้คือเขาเรียกว่าวิธีการดำเนินการของ NetBay นะครับ NetBay เนี่ยจะเป็นผู้ที่ทำเขาเรียกว่าเอกสารอิเล็กทรอนิกส์เป็นรูปแพลตฟอร์มเลยนะครับ และช่วยพัฒนาระหว่างผู้ซื้อกับผู้ขายให้เชื่อมกันได้นะครับ ในรูปแบบที่เป็นแพลตฟอร์มมาตรฐาน อันนี้คือจุดเด่นของ NetBay อีกจุดหนึ่งเลยนะ ที่ผมคิดว่าเฮ้ยน่าสนใจมากนะครับ และที่สำคัญนะครับ NetBay เนี่ยจะเป็นตัวเชื่อมระหว่าง 2 ฝั่งให้มันรวดเร็วขึ้น ไวขึ้นถูกขึ้นด้วย อันเนี้ยคนที่เป็นตรงกลางนะ คือต้องบอกก่อนว่า NetBay เนี่ยไม่ได้เกี่ยวข้องกับได้รายได้จากรัฐบาลเลยนะ แต่คนที่เป็นตรงกลางอย่างรัฐบาล ศุลกากร ท่าเรือ ท่าอากาศยานเนี่ยจะ happy มาก เพราะว่ามันง่ายเขาอ่ะก็จะเห็นเอกสารได้ชัดเจน ไม่ต้องมานั่งเสียเวลาอะไรทุกคนเนี่ยจะประหยัดเวลาแล้วก็ใช้เงินไม่เยอะเลยไอเนี่ยก็คือทำให้ NetBay เนี่ยรู้สึกว่ามันโหมีเขา power มากเลยนะ แล้วก็คู่แข่งในตลาดอ่ะมีค่อนข้างน้อยนะเขาเป็นเจ้าตลาดด้านนี้โดยตรงเลยเนี่ยครับ อันนี้เป็นสิ่งที่ผมอธิบายแหละนะครับว่าเฮ้ย NetBay เนี่ยกิจการจริงๆของเขานะคือเป็นการนำเข้าส่งออกเนี่ยอันนี้สมมติผมส่งเป็นโรงงานในไทยนะครับเนี่ยก็เป็นโรงงานในไทย แล้วก็ส่งออกไปต่างประเทศ การที่นำเข้าและส่งออกเนี่ยมันวุ่นวายมากเลย มันต้องผ่านทั้งท่าเรือท่าอากาศยานศุลกากรอย.โอ้โหอะไรเยอะแยะมากมาย NetBay นี่แหละจะเป็นตัวเชื่อมนะครับ โดยเขาคิดเป็น transaction ก็คือคิดเป็นต่อครั้งเนี่ย5 บาท 10 บาท 15 บาท มาใช้เขานี่ประหยัดไม่ต้องคิดแพลตฟอร์มเองเลยทำให้เขานะครับได้รายได้ตรงจุดนี้ค่อนข้างมากเลยนะ อันนี้เป็นรายได้นะครับในปี 2019 นะครับ ในสไลด์ของ Opportunity Day นะครับเขาบอกว่ารายได้ของ Opp Day เนี่ยทั้งหมดนะ 412 ล้านทางด้านเกี่ยวกับเรื่องการนำเข้าส่งออกนะครับ เป็น transaction ละ 5 บาทอะครั้งละ 5 บาทเนี่ย รวมกันแล้ว 82 ล้านเลยนะ โอ้โห คือมันต้องเยอะมากๆเลย คือมันปุ๊บปุ๊บปุ๊บเอกสารอะไรต่างๆ ดูข้อมูลมากมายเลย Transaction ละ 10 บาทนะครับ 41 ล้าน โอ้โห แค่สองเห็นดูแล้วตกใจเนาะ แสดงว่าข้อมูลของเขาเนี่ยมี Data ตรงนี้เยอะมากๆเลยนะ แล้วก็จะมี 15 บาทก็ตามที่เห็นนะ 15 บาทนี่ก็คือ 27 ล้าน 20 บาทก็คือ 20 ล้าน แล้วก็ 25 50 บาทตามลำดับนะครับ ก็คือพูดง่ายๆว่าเขาอะไม่ได้กินเยอะแต่กินแบบครั้งน้อยๆแต่กินเป็น transaction แล้วก็ทำให้ลูกค้าเนี่ยรู้สึกชอบว่าเออมันถูกนะ ดีกว่าไปพัฒนาแพลตฟอร์มเอง ที่สำคัญนะครับ NetBay เนี่ยเป็นตัวเชื่อมระหว่าง global trade เนี่ยอันนี้ชัดเจนมากๆเลย ที่ทำให้เขาอ่ะมีเสถียรภาพมากกำไรดีมาก แล้วก็รายได้ของเขานะครับ ที่มันเกิดขึ้นนะครับกำไรสุทธิจะดีมาก เพราะเขาสร้างแพลตฟอร์มครั้งเดียว แล้วก็ maintenance อะไรต่างๆเนี่ยครับหาลูกค้าให้เยอะ ส่วนที่เป็นกำไรสุทธิอ่ะมันจะเป็นอัดอยู่ตรงนั้นเยอะมากเลย เพราะว่า fixed cost เนี่ยเขาเรียกว่าเกือบคงที่อ่ะอันนี้ก็คือเป็นสิ่งที่ผมชอบจุดหนึ่งของ NetBay เลย อันนี้ก็การเติบโตของ NetBay นะครับก็อย่างที่บอกอ่ะ ยังไงก็คือต้องหาลูกค้าใหม่ทำให้เขาเติบโตขึ้นได้ แล้วก็มีการเชื่อมกันใหม่ ๆ ของลูกค้านะครับ แล้วก็มีการเติบโตขึ้นทางด้านนำเข้าและส่งออก ดังนั้นน่ะ ปีที่ผ่านมานะ จะเป็นปีที่ผลงานเขาไม่ดีเลย เพราะอะไรการนำเข้าแล้วก็ส่งออกอ่ะมันเจอโควิดมากๆเลยทำให้ราคาหุ้นอ่ะมันลงมาจนผมคิดว่านะเฮ้ยมันดูแล้วมันน่าสนใจเลยนะเออจริงๆ สมัยก่อนนี่เขาเป็นดาวค้างฟ้ามาก เราไม่มีทางไปแตะต้องเขาเลย แต่ตอนเนี้ยเขาเริ่มลงมาให้เราได้สัมผัสได้บ้างแล้วนะครับ แต่ยังไม่พอนะ NetBay เนี่ยเขามีกิจการอีกหลายอย่างมากมายหนึ่งในกิจการที่เป็นตัวที่เขาเรียกว่าเห็นผลงานเลยนะตอนนี้นะ คือ robot เขาอะเหมือนเดิมคือเขาไม่ได้นำ robot มานะ เข้า robot แล้วก็เอามาขายอย่างเงี้ยเขาบอกไม่ทำเพราะว่า margin น้อยก็คือกำไรสุทธิน้อย แต่เขาจะทำคือให้เช่าเหมือนเดิมแล้วคิดเป็นรายเดือนหรือรายครั้งที่ robot ได้ทำงานความคิดเขาเข้าท่านะ ผมรู้สึกว่าผมค่อนข้างชอบแบบนี้เลยคือคิดแบบน้อยๆ แต่ว่าเอาจำนวนครั้งให้มันเยอะๆ มันก็จะดูเหมือนถูกไง อันนี้คือสิ่งที่ผมรู้สึกว่าเฮ้ยเขาเห็นการพัฒนาแบบของเขาได้ค่อนข้างชัดเจนเลยนะครับสำหรับตัว NetBay เนี่ย อันนี้เป็นตัวอย่างนะ ไอหุ่นยนต์เนี่ยมันมาตามโรงพยาบาลต่างๆ เยอะมากมายแล้ว อันนี้เป็นตัวอย่างของที่โรงพยาบาลที่ผมเคยทำงานอยู่ ตัวนี้เขาจะเอาไปส่งยาให้ผู้ป่วยที่เป็นโควิด เภสัชกรจะได้ไม่สัมผัสกับผู้ป่วยนะครับลองมาดูนะ ผมว่าหลาย ๆ ท่านน่าจะเคยเห็นหุ่นยนต์พวกนี้แล้วนะครับผมขออนุญาตนะครับพาไปดูนะ หุ่นยนต์ครับก็ทำงานเนี่ยก็คือเขาจะส่งยาไปให้คนไข้ แล้วก็พอเจอคนไข้เภสัชกรก็แนะนำอธิบายการทานยาอะไรต่างๆ แล้วก็กลับมาชาร์จถึงแท่นวาง ข้อดีของมันคือ 1 ประหยัดปลอดภัยตรงนี้คือสิ่งที่ชัดเจนเลยนะ แล้วก็คุ้มค่ากว่าจ้างพนักงาน เพราะว่าไอตัว robot เนี่ยไม่มีงอนไม่มีพักไม่มีอะไรเขาก็ทำงานของเขาได้ไปเรื่อยๆนะครับผมอันนี้ก็เป็นสิ่งที่พัฒนาขึ้นของ NETBAY นะ ในปีนี้ที่ผมเห็นชัดเจนเลย ไอตัวเนี้ยผมว่าน่าจะเห็นเยอะขึ้นเลยนะในโรงพยาบาลต่างๆ เพื่อนๆลองไปสังเกตดูนะ อาจจะเป็นผู้ช่วยในการส่งแลบบ้าง เป็นส่งยาบ้าง ส่งของให้คนไข้บ้างนะครับ ตัวนี้นะครับเขาบอกว่าเฮ้ย NETBAY เนี่ยสมัยก่อนนะ มันพึ่งพาแต่การนำเข้ากับส่งออก แต่ตอนนี้ ปี 2021 ถึง 2025 เนี่ย บริษัทบอกว่าแค่นั้นไม่พอ เขาจะมีหลาย ๆ ขา ซึ่งทำให้กิจการเขาแข็งแรงขึ้น ตรงจุดนี้นะครับ ผมอยากให้เพื่อนไปดูที่ Opportunity Day นะ ของ NETBAY จะเห็นว่าผู้บริหารเนี่ยมีไฟมาก แล้วก็เห็นการที่เขาบอกว่า เฮ้ย กิจการเดิมอะตามจริงนำเข้าส่งออกมันก็ยังดีอยู่นะ เป็นรายได้คือ cash cow ก็คือมีรายได้มาเรื่อยๆเรื่อยๆ แต่เขาจะคิดว่าน่าจะพัฒนาอื่นต่อได้ น่าจะเติบโตต่อได้ เพราะกิจการของเขาหรือขนาดมูลค่ากิจการของเขาอ่ะไม่ได้ใหญ่มาก ดังนั้นก็คือเป็นอีกหนึ่งจุดเลยที่มันใกล้เคียงของหุ้นเด้งผมเลยนะ เดี๋ยวผมพาไปดูตรงงบการเงินว่า ผมชอบอะไรตรงจุดนี้ของตัว NETBAY นะครับ อันนี้เรามาดูแบบคร่าวๆก่อนนะ สิ่งที่ผมอยากให้เพื่อนๆดูนะครับ คือดึงก็คือ DE บ่งบอกหนี้ของ หุ้นตัวนั้นนะครับ เป็นอัตราส่วนหนี้สินต่อส่วนผู้ถือหุ้นนี่คือตัว DE เลยนะครับ ถ้าเกิดน้อยๆก็คือแสดงว่าบริษัทเนี่ยมีหนี้ค่อนข้างน้อยเมื่อเทียบกับส่วนของผู้ถือหุ้นนะครับ แล้วก็สิ่งที่ผมอยากให้เพื่อนดูอีกหนึ่งจุดก็คือกำไรขั้นต้นเขา จะเห็นเลยนะว่ากิจการที่มันเป็นแพลตฟอร์มเนี่ยมีรายจ่ายคงที่แล้วที่เหลือนะครับ รายได้ที่เหลือมันจะไป book ที่กำไรเนี่ย ไอตัวกำไรขั้นต้นมันเยอะขนาดไหน และที่สำคัญอยากพาไปดูกำไรสุทธิว่ามันเยอะขนาดไหนนะของกิจการตัวนี้นะครับ อันดับแรกไปดูหนี้สินก่อน นี่ผมขีดให้ดูนะหนี้สินของหุ้นตัวนี้นะครับ ถือว่าต่ำมากเลยนะ ในปี 64 นะครับก็คือ 0.33 อันนี้ถือว่าต่ำมาก แทบไม่มีหนี้เลย และกำไรขั้นต้นนะครับ เพื่อนๆดู โอ้โห ผมเห็นแล้วผมตกใจนะกำไรขั้นต้นของกิจการนะครับ เกือบ 80% เลยนะ โอ้ผมขายของเนี่ย โอ้โหผมคิดไม่ออกเลยว่ากิจการไหนที่กำไรขั้นต้นมันเยอะขนาดนี้นี่แสดงว่ากิจการเขาเนี่ยคือหนึ่งก็คือต้องแบบดีนะคู่แข่งก็คือเข้ายากต้องบอกเขาเข้ายากจริงๆนะเพราะว่ามันต้องพึ่งเกี่ยวกับเรื่องรัฐบาลด้วยเกี่ยวกับเรื่องข้อมูลด้วย connection ด้วยอย่างผมเนี่ยสมมุตินะผมเป็นผู้นำเข้าหรือส่งออกเนี่ยNETBAY เนี่ยคิด5บาท10บาทอย่างเงี้ยผมก็เฮ้ยไม่กล้าเปลี่ยนเป็นเจ้าอื่นนะคือราคาเขาก็ถูกอยู่แล้วดังนั้นน่ะโหกำไรขั้นต้นเขาเยอะมากเลยนะและกำไรสุทธิก็ยังน่าตกใจนะกำไรสุทธินี่อยู่ระดับ 40% เลยนะโอ้มีไม่กี่กิจการในประเทศอ่ะหรือในตลาดหุ้นที่กำไรสุทธิเยอะขนาดเนี้ยอันนี้เป็นจุดที่ผมรู้สึกประทับใจสำหรับบริษัทนี้เลยนะครับและต่อมานะผมอยากพาเพื่อนๆไปดูเขาเรียกว่างบการเงินของบริษัทนะแต่ผมเกริ่นนิดหนึ่งต้องบอกก่อนเลยนะว่ารายได้ปีนี้เพื่อนๆอาจจะเห็นว่ามันไม่เติบโตนะแต่ตามจริงรายได้ปีนี้ขึ้นนะไม่ได้แย่เลยแต่มันมีเขาเรียกว่า BOI ก็คือมีเรื่องภาษีที่มันหมดไปแล้วอ่ะทำให้มีรายจ่ายส่วนนี้มาอยู่ในปี 2565 ก็เลยดูว่าเฮ้ยเติบโตไม่ได้เยอะมากกิจการเขาตอนนี้ต้องบอกเลยนะว่าเฮ้ยมันกระทบจากโควิดจริงๆทำให้อ่ะยอดนำเข้าส่งออกเพราะเขาคิดเป็น transaction นะครับลดน้อยลงมากนะครับแต่มันก็ยังเติบโตเรื่อยๆนะผมเห็นว่าเฮ้ยตอนนี้ราคาที่มันตกลงมาจากที่เราเอื้อมไม่ถึงอ่ะมันลงมาสัมผัสในระดับ PE ที่โอเคแล้วก็ที่สำคัญนะปันผลยังดีด้วยตรงจุดนี้เดี๋ยวผมพาเพื่อนไปดูนะในงบการเงินนะครับผม เรามาดูงบการเงินของบริษัทนะครับสังเกตดูนะถ้าเกิดเป็น step หุ้นเด้งผมนะสายตาแรกที่ผมจะกวาดไปเลยนะคือกำไร ดูกำไรก่อนสิกำไรในปี61นะ148ล้านปี62 179ล้านเฮ้ยโตนะปี63 156ล้านเนี่ยตอนนี้เจอโควิดทำให้มีปัญหาเรื่องการนำเข้าส่งออกนะครับแล้วก็ปี64ขยับขึ้นมาแล้วนะ165ล้าน ROA ROE กำไรสุทธิอย่างที่บอกอ่ะโหไม่ต้องสืบเลยเป็นหุ้นที่กำไรสุทธิดีมากแล้วผมรู้สึกว่าน่าจะอันดับต้นๆของตลาดเลยนะไอ้พวก ROE ROA แล้วก็กำไรสุทธินะครับและที่สำคัญนะหนึ่งจุดที่ผมชอบนะหุ้นตัวเนี้ยสมัยก่อนนะผมรู้สึกว่าเฮ้ยมันแบบเกินเอื้อมอ่ะมันราคา40บาท35 38อย่างเงี้ยตอนนี้นะครับมันลงมาเรื่อยๆแล้วนะปัจจุบันน่ะตอนที่ผมทำคลิปนะครับผมคิดว่าราคาน่าจะอยู่ประมาณ28บาทเนี่ยลดลงกว่าตรงนี้ด้วยนะครับและเกณฑ์หุ้นเด้งของผม1ข้อเลยนะที่เป็นเกณฑ์ที่ผมใช้ก็คือ Market Cap หรือมูลค่าของกิจการอ่ะไม่ได้สูงมากเพราะผมเห็นว่าถ้าเกิดมูลค่ากิจการไม่ได้สูงมากเนี่ยมันมีโอกาสเป็นเด้งหรือทำให้มันโตขึ้นเป็นเท่าได้ง่ายตัวนี้ตรงเกณฑ์นะมูลค่าของตัวเนี้ยอยู่ที่ 750 ล้าน ผมว่ากิจการไม่ได้ใหญ่นะ PE ตอนนี้นะครับ สมัยก่อน PE เกือบ 40 เท่าเลยนะ ตอนนี้อยู่ที่ประมาณ 30 กว่าเท่าเท่านั้น และมีปันผลให้ด้วยนะ ไม่น่าเชื่อนะ หุ้นเทคโนโลยีเนี่ย ส่วนใหญ่ปันผลจะน้อยมาก ตัวนี้มีปันผลให้ 2.76% ในราคาตอนนี้นะ ผมก็รู้ว่า เฮ้ย ปันผลก็ไม่ได้ดูแย่นะ แถมรู้สึกว่าตอนนี้มันมีการเติบโตจากกิจการใหม่ด้วย และถ้าเกิดว่านำเข้าส่งออก เดี๋ยวมันก็กลับมา อันนี้เป็นเรื่องปกติผมเชื่อนะ อีกไม่นานก็กลับมารายได้ตรงจุดนี้มาแน่นอน แล้วก็จะมีกิจการใหม่ ซึ่งเขาใช้จุดเด่นของเขาเนี่ยในการที่ทำแพลตฟอร์มเนี่ยมาสร้างกิจการใหม่ ดังนั้นผมมองแนวโน้มในด้านบวกนะสำหรับตัว NETBAY ในตอนปีนี้65 นะครับผม เรามาดูผู้ถือหุ้นรายใหญ่นะ ผู้ถือหุ้นรายใหญ่ของบริษัทนะครับ บริษัทเนี้ยมีผู้ถือหุ้นวันที่ 18 เดือน 3 ปี 65 นะครับ อยู่เพียง 6,772 คน อันนี้อยู่ในเกณฑ์หุ้นเด้งไงนะ ผมอ่ะชอบผู้ถือหุ้นที่ไม่มาก เพราะผมรู้สึกว่าผมอยากเป็นคนส่วนน้อยที่ถือหุ้นตัวนี้ ดังนั้นน่ะ ถ้า NETBAY เนี่ยเป็นคนส่วนน้อยแน่นอน เพราะทางประเทศมีคนถืออยู่ประมาณ 6,000 กว่าคนเท่านั้นเอง แล้วก็ผมชอบหุ้นที่เจ้าของอ่ะถือเยอะมากๆ หรือถือเยอะแบบเห็นชัดเลยว่าเขาเป็นเจ้าของ อันนี้คือสิ่งที่ผมชอบ หุ้นตัวนี้ก็มีให้ผมเลยนะ เจ้าของคุณวิชิตนะครับ วิวัฒน์ลุจิราพงศ์นะครับ ถือหุ้นอันดับหนึ่งเลยนะ 51% เอ้ย อันเนี้ยใช่เลยเกณฑ์หุ้นเด้งของผมชัดมากเลยนะ คือ 1 กิจการโต 2 Market Cap หรือมูลค่าของกิจการเนี่ยยังไม่มาก ผู้ถือหุ้นไม่เยอะ แล้วก็ที่สำคัญนะครับ เจ้าของถือหุ้นค่อนข้างเยอะด้วย อันเนี้ยตรงเกณฑ์หุ้นเด้งของผมหลายข้อเลยนะ ผมก็เลยรู้สึกว่าเอ้ยหุ้นตัวเนี้ยมันตรงเกณฑ์หุ้นเด้งของผมมากเลยนะครับ และอย่างที่ผมย้ำอีกนิดหนึ่งเนี่ย ผมเห็นหุ้นแบบนี้ส่วนใหญ่นะ ปันผลน้อยมาก แต่ตัวเนี้ยโหปันผลโหดนะ ปันผลนะครับของหุ้นตัวนี้นี่ผมดูนะเขาบอกว่าปันผลเนี่ย XD นะวันที่ 5 พฤษภาคมนะครับปันผล 1 ครั้งนะครับ 0.7945 โอ้ถือว่าเยอะนะพา 1 บาท ผมก็ว่าเฮ้ยเป็นตัวที่มีเติบโตด้วย แล้วก็ยังเขาเรียกว่ามีการปันผลให้เพื่อนๆได้ด้วยนะครับ ก็รู้สึกว่าตัวเนี้ยมันแนว play safe อ่ะมีการเติบโตด้วย ถ้าเกิดว่าจัดพอร์ตอย่างที่อาจารย์พืชชอบจัดนะเป็นทีมฟุตบอลไอเนี่ยมันต้องอยู่กองกลางตัวรุกเลยนะ แต่ก็ยังรับได้ด้วยมีปันผลด้วยนะครับ และที่สำคัญนะผมดูข้อมูลเกี่ยวกับเรื่อง NETBAY มาเยอะมากเลยนะ แล้วก็ไปเจอรายการ Business Model อาจารย์นิเวศนะครับให้ความคิดเห็นด้วยนะ อาจารย์นิเวศก็คือเป็นอาจารย์ที่ผมรู้สึกเคารพเนี่ยเพราะว่าเป็นต้นแบบในการลงทุนของ Value Investor เลยอาจารย์นิเวศให้คำแนะนำนะครับ แล้วก็มีความคิดเห็นสำหรับหุ้นตัวนี้นะว่าเป็นบริษัทสตาร์ทอัพนะที่มีผลงานแล้วลองไปติดตามดูนะ อาจารย์นิเวศก็บอกว่าเฮ้ยมันเป็นสตาร์ทอัพนะแต่ว่ามีผลงานเรียบร้อยแล้วจับต้องได้ ส่วนใหญ่บริษัทสตาร์ทอัพอะผลงานเขาจะจับต้องได้ลำบาก แต่อันนี้เห็นชัดเลยว่าเฮ้ยมันจับต้องได้บ้างแล้วนะ เห็นว่ามีรายได้ตรงจุดนี้ชัดเจนเลย แต่สิ่งที่ผมชอบของมันนะ แล้วนำมาเป็นหุ้นเด้งนะครับ ก็คือกิจการที่มันเกิดขึ้นในปีนี้ ตามจริงมันเกิดขึ้นตั้งแต่ปีที่แล้วแหละ แต่ผู้บริหารน่ะนำเสนอว่าเฮ้ยต่อไปนะ NETBAY เนี่ยจะไม่ผันผวนตามการนำเข้าและส่งออกแล้ว กิจการไอตัวนำเข้าส่งออกก็ยังทำอยู่นะ <laughs> ไม่ได้ไม่ทำนะ ก็คือมีรายได้มาเรื่อยๆอ่ะเดี๋ยวพอโควิดซาลงนำเข้าส่งออกมากขึ้นไอ้ตรงนี้รายได้ตรงนี้กลับมาแน่นอน แต่สิ่งที่สำคัญคือเขามีกิจการใหม่ด้วย เขาเรียกว่า iBox <laughs> ไม่ใช่ iPhone นะ เขาเรียกว่า iBox Intelligent Box นะครับผมเขาเป็นตัวกลางในการแลกเปลี่ยนเอกสารที่สะดวกและง่าย โดยใช้จุดเด่นของเขานี่แหละ ตามจริงอ่ะ NETBAY เขาคิดนะว่าเฮ้ยเขาไม่จำเป็นต้องเกี่ยวกับนำเข้าและส่งออกก็ได้นี่ อะไรก็ได้ที่มันเชื่อมกันระหว่างเอกสาร ที่มันมียุ่งยากเยอะๆอย่างเงี้ย พวก paperless ต่างๆ ภาษีเนี่ยเขาก็ทำได้เหมือนกัน อันนี้เป็นความคิดที่มันเกิดขึ้นนะ ผมว่าเฮ้ยมันก็ทำได้นี่นะเขาเก่งด้านนี้ดังนั้นเนี่ยมันมีลูกเล่นมากขึ้นแล้วนะ สมัยก่อนน่ะมันยึดแค่การนำเข้าและส่งออก แต่ตอนนี้ผมว่าภาพของ NETBAY มันก็เลยเปลี่ยนไป อันนี้คือเป็นสิ่งที่ผมเห็นนะว่ามันเปลี่ยนไปมันก็เลยมีความน่าสนใจตรงจุดนี้เนี่ยแหละครับ สมัยก่อน NETBAY ก็ผมก็สนใจนะ ผมก็รู้สึกว่ามันน่าสนใจนะ แต่มันขึ้นเกี่ยวกับเรื่องนำเข้าและส่งออกมากเกินไป แต่ตอนเนี้ยคือเขาเรียกว่ามัน down ลง <laughs> ราคามัน down ลงเรื่อยๆ จนแบบเฮ้ย น่าจับต้องได้ แล้วก็ PE ก็ไม่ได้แพงเหมือนสมัยก่อน แล้วก็มีปันผลให้ด้วย ผมก็เลยคิดว่าตรงจุดนี้จะเป็นจุดที่จะเปลี่ยนแปลงของ NETBAY เลยนะ ดังนั้นขอเข้าไปเจาะที่ iBox หน่อยนะครับผม อันเนี้ย iBox ก็คืออย่างที่ผมบอกอ่ะมันชื่อว่า Intelligent Box โดย iBox นะครับ NETBAY ก็อย่างที่บอกอ่ะอดีตนะครับเขาทำเกี่ยวกับเรื่องแพลตฟอร์มเกี่ยวกับเรื่องเอกสารเรื่องกระดาษต่างๆ ก็คือ paperless นั่นแหละ แต่เพื่อความสะดวกเกี่ยวกับเรื่องธุรกรรมนี่แหละ แต่พอเขาบอกว่าทำมา 17 ปีอ่ะเขาเห็นประสบการณ์มากพอมี connection เยอะ คนที่เป็นลูกค้าเขาที่เกี่ยวกับนำเข้าส่งออกเขาก็มีปัญหาด้านเอกสารในตรงจุดอื่นด้วย เขาบอกว่าเฮ้ยลองมาทำจุดอื่นดูไหม เดี๋ยวผมก็ใช้งานคุณเหมือนเดิมนะ แล้วก็คิดเหมือนเดิม 5 บาท 10 บาทเหมือนเดิม NETBAY ก็เห็นว่าเฮ้ยมันทำได้นะ แล้วต่อไปก็จะไม่พึ่งพิงกับการนำเข้าส่งออกอย่างเดียวด้วยนะครับ ก็เลยเห็นช่องทางว่าตรงจุดนี้เป็นจุดที่สามารถทำรายได้ให้แก่บริษัทได้นะครับ ก็เลยเกิดแพลตฟอร์มชื่อว่า iBox ขึ้นมา อันนี้เขาเรียกว่าจุดกำเนิดของมันเลยนะครับผม โดยยกตัวอย่างนะครับ อันนี้เป็นยกตัวอย่าง iBox นะ มันเป็นลูกค้าของ บริษัท NETBAY เลย ชื่อบริษัท One Express Logistics นะครับ เป็นกลุ่มเกี่ยวกับเรื่องเดินเรือนี่แหละ เขาใช้งานเกี่ยวกับเรื่องของ NETBAY ประจำอยู่แล้ว แต่เขาอยากใช้งานเกี่ยวกับเรื่อง iBox อ่ะ เกี่ยวกับเรื่องการเคลียร์เอกสาร ปกติลูกค้าเนี่ยจะส่งเอกสารจำนวนมาก เป็นแบบพันๆหมื่นๆรายการเลย โอ้แล้วเวลาจะมาเคลียร์ก็คือมาต้องมาอยู่ที่เคาน์เตอร์บริษัทนะ แล้วก็มาต่อคิวมาทำอะไรมันเสียเวลาวุ่นวายมากเลยนะครับ แต่พอมี iBox มานะครับ ลูกค้าจะคีย์ข้อมูลเกี่ยวกับเรื่องเอกสารจากไหนก็ได้ ไม่ต้องมาตรงนั้นเลย แล้วก็เป็นแพลตฟอร์มเดียวกัน สะดวกไม่วุ่นวายด้วย อันเนี้ยประหยัดทั้งเวลา ประหยัดทั้งต้นทุนแล้วก็สะดวกสบายด้วย ช่วยแก้ปัญหากิจการได้เลยนะ NetBay ก็เลยคิดว่าเฮ้ยมันต้องมีกิจการลักษณะเนี้ยให้ช่วยแก้ปัญหาเยอะแน่นอน ก็เลยเป็นจุดกำเนิดของ iBox เลยนะครับ อันนี้ก็คืออย่างที่บอกอะลูกค้าต้องการทำธุรการต่างๆอะมากมาย ถ้าเกิดมารวมกันอยู่หน้าเคาน์เตอร์ หรือมาบริษัทหรือต่างคนต่างมีเอกสารแพลตฟอร์มอะไรต่างๆเนี่ยปวดหัวนะครับ ดังนั้นใช้เป็นแพลตฟอร์มของ NetBay นี่แหละ ช่วยแก้ปัญหาให้บริษัทเลย ทั้งสะดวกรวดเร็วประหยัด แล้วก็คิดค่า transaction อย่างที่บอกอะ5บาท 10 บาทก็มันดูเหมือนไม่แพงอะเออ5บาท 10 บาทก็คิดไปดีกว่ามาทำอะไรที่มันวุ่นวายเป็นผมผมก็ยอมนะ ยอมเสียเงินเล็กๆน้อยๆแล้วก็ประหยัดเวลา อันนี้คือจุดที่แบบ เฮ้ย มันน่าจะเปลี่ยนแปลง NetBay ได้ชัดเจนเลยนะ โดย NetBay นะครับคาดหวังนะ อยากให้ไปดูOpp Day ปีล่าสุด เกี่ยวกับเรื่อง iBox มาก ทั้งการเติบโตและรายได้แล้วก็ความพึงพอใจของลูกค้าด้วย และเป็นตัวนี้เขาบอกว่าเป็นเรือธงก็คือเป็นตัวที่เป็นเรือหลักเลยนะ อีกหนึ่งลำของ NetBay ที่จะเกิดขึ้นในปีนี้เลย จนมันเตะตาและน่าจะเข้าไปอยู่ใน The Stock ค้นฟ้าหาหุ้นเด้งผมได้เลยนะ คือ NetBay เนี่ยตรงจุดนี้เลยนะครับ โดยผู้บริหารนะ ผมอยากให้ไปดูผู้บริหารของ NetBay นะครับใน Opportunity Day เนี่ยเป็นคนที่แบบเก่ง แล้วเขาก็ไม่ได้พูดแบบ ว่ากิจการมันแบบมันต้องดีมากมาย อะไรกำไรเยอะแยะเขารอให้ผลงานแสดงออกมาก็ถึงพูดนะครับ แต่ iBox เขากลับพูดว่านะครับ มันเป็น very super power platform เลยนะ ที่จะมาเปลี่ยนเอกสารในยุคอนาล็อกสู่โลกดิจิตอลเพียงแค่ฝ่ามือ เฮ้ย อันนี้อยากให้เพื่อนๆไปฟังนะ ที่ผมไม่ได้ปิดชื่อ NetBay เนี่ย เพราะอยากให้เพื่อนๆไปทำการบ้านต่อ คือไปดูต่อว่าเวลาผมอธิบายเรื่อง NetBay สมมตินะอธิบายเรื่อง NetBay เนี่ยเพื่อนๆก็ไปทำการบ้านว่าเฮ้ยมันจริงไหมแล้วมันเติบโตยังไงนะครับ โดยสิ่งที่ผมแนะนำตรงจุดนี้นะครับก็คือ Opp Day เดี๋ยวผมพาเพื่อนๆไปดู Opp Day นะว่าเขาดูกันยังไงแล้วดูตรงจุดไหนบ้าง เดี๋ยวพาไปดูครับผม เวลาเรามาดู Opp Day นะครับเราก็เข้าเว็บ set.or.th นั่นแหละแล้วเข้าไปที่ Opportunity Day นะครับปึ๊บแล้วก็พิมพ์ไปพิมพ์ว่า NetBay เนี่ยตรงนี้พิมพ์ NetBay NET แล้วก็ NetBay ปึ๊บนี่ผู้บริหารมา Opp Day บ่อยนะ แล้วก็มาคุยเกี่ยวกับเรื่องการเติบโตของบริษัท อันนี้ผมอยากให้เพื่อนได้ดูมากๆเลยนะครับ แล้วก็จะเห็นเลยนะว่าเฮ้ยผู้บริหารเนี่ยตั้งแต่อดีตมาเขาเป็นคนยังไงเขาพูดจริงทำจริงไหม แล้วก็มาลองมาดูครั้งนี้ดูว่า iBox มันเป็นยังไง อยากให้เพื่อนได้ลองไปดูนะครับ ผมว่าตรงเนี้ยจะมีความรู้แล้วก็พัฒนาว่าเฮ้ยกิจการอ่ะมันดูน่าสนใจจริงไหม แต่ก็อย่าเชื่อผมนะ อย่างที่บอกเนี่ยผมให้การบ้านเพื่อนๆแล้วนะ อันเนี้ยจะเป็นความคิดเห็นส่วนตัวของผมนะครับ เรื่องความน่าสนใจของ NetBay เนี่ยความคิดเห็นส่วนตัวของผมล้วนๆเลย แต่เพื่อนๆจะต้องใช้วิจารณญาณในการรับฟังนะครับ เงินของท่าน ท่านต้องตัดสินใจเองนะ อย่ามาซื้อตาม The Stock อันนี้ไม่เอานะ แต่ให้ศึกษากิจการ แล้วก็ดูว่าเฮ้ยเราชอบไหม อยากเป็นเจ้าของเขาไหม ดูแล้วมันเติบโตจริงไหม มีปันผลเยอะไหม ชอบและถูกจริตในการลงทุนเขาไหม อันนี้จะเป็นสิ่งที่ผม อยากจะสื่อสารให้เพื่อนๆได้ลองรับฟัง แล้วก็ลองปฏิบัติดูนะ มีทั้งการบ้านด้วย มีทั้งข้อมูลที่น่าสนใจด้วย ผมแนะนำข้อมูลที่พื้นฐานน่าสนใจของ NETBAY แล้วที่เหลือเพื่อนๆก็ลองเนี่ย มีการบ้านให้ลองไปนั่งฟังดูว่าเฮ้ยกิจการเขา5 บาท 10 บาทจริงไหม แล้วเขาทำรายได้มันเยอะไหม robot เขาเป็นยังไงบ้าง อดีตเมื่อปี 18 เนี่ยเขาพูดถึงบล็อกเชนคนแรกเลยนะ แล้วมันทำได้จริงไหม เขาพูดถึง cloud ตั้งแต่ปีแรก ๆ เลย ตั้งแต่คนยังไม่รู้จักเลย แล้วเขาทำอะไรกับมันบ้าง อันนี้อาจจะเป็นจุดที่อยากให้เพื่อนได้ศึกษานะครับ แต่สำหรับผมภูมิสภาพวันนี้นะ เรื่อง NETBAY แล้วก็ The Stock ในการครบรอบ 1 ปีเนี่ยต้องขอตัวก่อนนะครับผมแล้วพบกันใหม่ใน The Stock EP หน้านะครับ หุ้นตัวนั้นอาจจะเป็นหุ้นเด้งของท่านก็ได้สำหรับวันนี้ สวัสดีครับผม